นะคะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่กับตอนเย็นนะคะที่สดใสโอ้ยเดี๋ยวทุกคนทุกคนนั่นคือพระจันทร์ใช่ไหม พรุ่งนี้ใครเรียนออนไลน์บ้างคะให้คอมเมนต์มาเลยนะคะ คอมเมนต์มาเลยดูสิ สวยมาก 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 สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย <laughs> เดี๋ยวผ่านต้นไม้ต้นนี้โอ้บรรยากาศสวยมาก อุ้ยตรงนี้สวยมากทุกคน ขอเก็บหน้าจอไปหน่อย นี่สวยมาก จังหวะได้มากเลยค่ะทุกคน ชึบ นี่เธอซูมแบบ นี่สวยมาก สวยมาก สวยที่สุดเลยค่ะ ทุกคนดูสิ พระจันทร์ <laughs> พระจันทร์มาแล้ว เดี๋ยวนะนี่นะนี่นะนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแมวกันนะคะ นี่นะคะแมว นี่ ดูน้องสิ <laughs> น่าตลกจังอ่ะหน้าน้องอ่ะทุกคนมาต่อไปตัวต่อไป ฮุบตังยงตังยงตังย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 ง ยี่ขี้ไก่ด้วยทุกคนฮึบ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 น้องแมว นี่น้อง <laughs> หน้าตาสวยนะเราเนี่ย ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้อย่าเห็นนะ ได้ดีได้ดีได้ดีดีค่ะ มันยังมีอีกตัวนะคะแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหน น้องนี่ไง นี่ไงทุกคนอาจจะไปดูใกล้ๆไม่ได้นะคะเพราะว่าน้องอยู่ข้างใต้ จึ๊บจึ๊บตัวนี้เลยที่ลงใน YouTube นะคะตัวนี้แหละตัวนี้แหละที่ลงใน YouTube เดี๋ยวตัวนี้เลยที่ลงใน YouTube ทุกคน อาจจะมืดไปหน่อยนะคะ นี่นะคะที่เป็นสวนของทางหลังบ้านนะคะ นะคะเราไปดูต่อเลยไปงั้นวันนี้นะคะเราขอบ๊ายบายก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย